อันดับ3กิกกี้กิกกี้ กิกกี้ อ่ะกิกกี้มานี่ค่ะ ออนเซนมาเลยค่ะ ออนเซนอันดับที่ 4 เลย มาเลยค่ะ มาชุดเจ้าหญิงของเรารุ่น Super Girl นะฮะ เดี๋ยวออนเซนมาเลยค่ะทำไมเธอสวยอย่างนี้ล่ะคะเธออ่ะเดี๋ยวเดินพรมแดงกันก่อนค่ะ น้องเควสนี่ก็มองสาวๆเลยนะ ต่อไปนะฮะ น้องแซนดี้มาเลยจ้าแซนดี้ของเราเดี๋ยวเราต่อ น้องกิกกี้เลยต่อไปต่อน้องออนเซนเลยต่อไปสุขใจ อ้าวสุขใจมาเลย ต่อไปน้องแพนเตอร์ แพนเตอร์ต่อไปน้องเบบมาเลยฮะ และผู้ที่ได้มาเดินพรมแดงท่านแรกนะฮะ น้อง จินเตาจินตัวตัวนะฮะ Walk the red carpet